สวัสดีแบบค่ำๆมืดๆนะจ๊ะทุกคน ชีวิตพวกเราแลดูจะเหมือนจะอพยพไปไหนสักที่นะคะ เปล่าค่ะ เราจะไปมาดริดกันนะคะวันนี้ ก็จะออกบ้านเช้าหน่อยนะคะ ขับรถก็ประมาณสามชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่ได้ออกทันที เพราะว่าเราต้องมาขูดน้ำแข็งตรงกระจกรถกันก่อน ฟ้าเริ่มสางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ หญิงนุ้ยส่วนตัวแล้วจะชอบดูท้องฟ้านะคะ อันนี้เป็นกังหันนะคะ ที่เขาใช้ทำไฟฟ้าเห็นคุณสามีบอก วิวข้างทางก็คือสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ มีทั้งสีส้มสีเขียวสีปะปนกันไปนะคะ ดิฉันเหมือนบำบัดมากตอนนี้ ส่วนน้องมาลีก็อย่างที่ภาพเห็นนะคะ หลับสลบคารถไปเลยจ้า มาดริดดิฉันก็ไม่ค่อยมาบ่อยเท่าไหร่ ถ้าไม่มีธุระจำเป็นจริงๆนะคะ บ้านเมืองเขาก็สวยงามค่ะ แล้วก็รถก็ค่อนข้างที่จะติดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงในตัวเมืองมาดริดแล้วนะคะ อากาศหนาวมากเลยเพื่อนๆ ดิฉันก็ลืมเอาถุงมือมานะคะ ทั้งแม่และลูกก็มือแข็งกันไปจ้ะ ก่อนที่จะไปทำธุระใดๆก็หิวข้าวนะคะ ก็มานั่งกินกาแฟกาแฟกันก่อนนะคะ น้องมาลีก็สั่งเป็นโกโก้นะคะ ที่นี่เขาก็จะให้มาเป็นนมแล้วก็มีผงโกโก้เทเอง แล้วก็สั่งเป็นครัวซองนะคะ ครัวซองช็อกโกแลต ถ้าเป็นบ้านเรานะ โอ้โห อากาศแบบนี้ก็โจ๊ก หรือไม่ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะเพื่อนๆ ส่วนดิฉันก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ ก็สั่งเป็นกาแฟดำนะคะ รอบนี้ไม่กินไม่ใส่นม คุณสามีก็ถามว่าเธอไม่หิวหรอ ก็เลยสั่งเป็นขนมปังแฮมแบบนี้นะคะ กินแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเช้าอยู่แล้วอากาศมันเย็นมันหนืดคอค่ะเพื่อนๆจ๋า ร้านกาแฟร้านนี้เราก็มานั่งเป็นครั้งที่สองนะคะ บริการดีมากนะคะเพื่อนๆ พอกินเสร็จอะไรเสร็จเราก็ทำธุระเสร็จก็กลับบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ไปทงไปเที่ยวในตัวเมืองเท่าไหร่นะ พอรอบนี้มาแล้วก็มีธุระไปต่ออีก เป็นคนที่มีคิวเยอะมากว่ะ <laughs> พานพูดเหมือนดารา แล้วก็หิวข้าวกันนะคะ ระหว่างทางเราก็มาหาร้านอาหารทานกันนะ ก่อนที่จะกลับไปมาเลเซียนะจ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดร้านนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่หญิงนุ้ยและครอบครัวมากันมากินที่นี่นะ แต่รอบนี้เราจะไม่สั่งเป็นเซตเมนูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเซตเมนูของเขาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ชามใหญ่มาก กินไม่ไหวเราก็สั่งเป็นขนมปังนะคะ แม่ก็สั่งเป็นแบบนี้บล็อกคาดิโอนะคะ เป็นแซนด์วิช ก็จะมีมันฝรั่งทอดนะคะ ก็จัดไปเลยจ้ะ ขนมปังเขาก็จะนิ่มๆนะคะ แม่ก็สั่งเป็นไซส์กลางนะคะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ส่วนน้องมาลีก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ นางก็กินไม่หมดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ daddy ก็สั่งเป็นขนมปังเหมือนแม่เลยจ้ะ น้องมาลีก็คือ enjoy สุดๆนะคะ กินแล้วก็หลับตลอดทางเลย แอบบอกนะว่าร้านนี้เขาก็บริการดีนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ คนถึงคนจะเยอะนะ แต่ว่ารอคิวไม่นาน ถ้าเกิดใครได้ผ่านมาก็ลองมาแวะชิมดูนะคะ ดิฉันก็คือสั่งกาแฟอีกแล้วนะคะ ทั้งหมดวันนี้กินไปสามแก้ว รถก็ไม่ได้ขับกับเขา ไม่เข้าใจทำไมกินเยอะเหลือเกิน แต่ดิฉันรู้สึกเพลียมากค่ะเพื่อนๆ ฉันไม่ชอบเลยการนั่งรถไกลๆแบบเนี้ย กินเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงแล้ว แดดกำลังอ่อนๆเลยนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิก็ประมาณ เจ็ดแปด องศานะคะ แอบเย็นอยู่นะสำหรับฉัน บ๊ายบาย